สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ เจอเห็ดรอบค่ำนะคะ FC หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกค่ะ เห็ดรอบค่ำออกมาจากหญ้าเลยนะคะนี่ ออกมาจากโพรงหญ้า เห็ดก็ยังออก ยังออกพี่น้องเอ้ยนี่ ออกมาจากหญ้า เห็ดที่โคกหนองนา ดูนะ FC เจ็ดแปดดอก เห็ดน้ำหมาก อุดมสมบูรณ์นะคะ ฝนตกข้าวเดียวก็เห็ดออก เออ ป้าดาเอาลงมาอยู่อันหนึ่งเมื่อเช้านี่อยู่ ป้าดอกกล้วยไม้อะไรนี่ ทำไมงามแท้นี่
เข้าบ้านนะ
โอ้ ดอกกล้วยไม้ที่วังปู่ก็สวย FC
เราจะไปส่งของนะฮะ
โอ้ ต้น
ไปดูอะไรนะ เราไปดู สถานที่จัดบุญกฐินนะฮะที่พรุ่งนี้จะมีหมอลำวงใหญ่ เสียงอีสานมาแสดงนะฮะ เราจะได้เดินทางไปดูแบบสะดวกนะฮะ หลังจากนั้นก็
ก็คือทำหน้าที่ ไปหาหญ้าให้บุญเหลือบุญรอด
เชื่อว่า ยังไม่ถึงเดือนเลยมันโตขนาดนี้แล้ว
ใช่ แล้วมันยังเหลืออีกกี่เดือนล่ะที่จะถึงในเดือนกว่าใช่ไหม แม่นบ่เสือ
อีกเดือนหนึ่งก็น่าจะออกดอกแล้วย่า
นั่นแหละก็พอดีเลยใช่ไหมงานบวงสรวง
มันก็ออกดอกยาวไปจนถึงปีใหม่เลย
โอ้
ขณะถ่ายคลิปเนี่ยก็5 โมงเย็นแล้วนะครับผม ย่าบอกว่ายังไงสรุปเอาวัวเข้าคอกเลยเหรอ
ถ้า เอาเข้าเลยเพราะว่าเพื่อนๆดูทางจะยาว ไม่มีใครมา
เดี๋ยวเราก็
บุญเหลือบุญรอดมาแล้ว มาแล้วจ้าไปหากิน
รู้ตัวเลยนะเนี่ย
รู้ตัวเลยมาแล้ว บุ
ต้องเวลาเข้าคอก
ญรอด เข้าคอกไปกินหญ้า อะไร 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 มามามาหัว
ไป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 
ไป
ไปเข้าบ้าน เข้าคอกเข้าคอกเข้าบ้านเข้าบ้านเรา
กินน้ำหรือยังน้ำอยู่ในกระมังนะก็มากินน้ำก่อนมามากินน้ำก่อนมา กินน้ำก่อน มากินน้ำสักก่อน พูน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 ถังเงินถังทองคุณกิโล แม่เขาไปซ้าย แม่จะไปเที่ยวเด้อ แม่จะไปเที่ยวอ่ะกินน้ำกินน้ำนี่นี่นี่ เอา
กินน้ำก่อนไหม
ตายทำไมมันเมินน้ำ
มันเดินไปหาหญ้าตรงนู้น
มากินหญ้ามากินไปไปขึ้นมากินเถอะไป
มากินน้ำจะเข้าคอกแล้วจะไปเกี่ยวหญ้าอ่อนให้ โอ้ย
แต่ว่าไม่กิน
ไม่กินไม่กินอ่ะไม่กินเข้าบ้านเข้าบ้าน คอยดูนะย่า พอจากนี้ไปหาประมาณอีกครึ่งชั่วโมงจะมืดไป
แล้ว
มันเหมือนกับเข้าสู่หน้าหนาวแล้วมันจะมืดเร็วมาก
มืดแล้ว
จำได้ไหมตอนที่เรารำเมื่อวานเนาะ
มันแดดอยู่เลย
ตอนที่เราจะรำอะแดดจ้าอยู่เลย พอรำจบหนึ่งชุดมืดตึ๊บนะพอรำชุดที่สองโอ้ต้องปรับแสงในการ
เราจะไปขุดเอามะละกอสุกนี่ไง
ถ่ายคลิปเลย อยากแวะเหรอ <laughs> ก็ชอบแวะก่อน
ต้องไปตรงนี้ก่อนมะละกอสุกลืมแล้วยังไม่ได้ไปเกี่ยวเลย
ขอแวะสักนิด
ว่าจะถามปู่อยู่ว่าอัน ขนมมากินไหน จะไปหาซื้อ เม็ดผักเม็ดอะไรมาไว้ ข้าวเปลี่ยนสีแล้วมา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 
ข้าวของเราก็เริ่มสุกแล้วเมื่อเช้าลงคลิปไปแล้วนะ FC นะครับ
เปลี่ยนสีแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอัปเดตอีกนะจุดไหนที่แบบ มันสุกเยอะกว่าเพื่อนนะฮะ
อ๋อ
จากตอนที่ออกรวงมาจนถึงตอนที่ข้าวสุกมันจะเร็วมากนะฮะ2 อาทิตย์เองนะครับไวมาก ตอนนี้เข้าคอกไร่ได้แล้ว
มันจะมีอยู่อ้าวมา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  นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ้าว
มีแล้ว
โอ้หญ้าอ่อนๆสวยๆ
หญ้าอ่อนสวยๆเมื่อเช้าไปเกี่ยว รอรับอยู่มา
ว้าวถูกใจถูกใจถูกใจ โอ้
กินลูกเอ้ย เหลือบุญรอด แล้วเราไปเกี่ยวไหมเกี่ยวก็เกี่ยวใส่เกี่ยวโอเค
อีกแข่งหนึ่ง อย่าเอาเคียวมาหน่อย อร่อยจังเลย ไม่ทันแม่เลยบุญเหลือนะ บุญรอดนะไม่ทันแม่เลย
สงสัยมันจะได้เกี่ยวอันเดียวนี่แหละเสือเดี๋ยว
เจอเคียวอันเดียวเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวย่าไปเบิ่งบ้าน เมื่อเช้านี้ป้าดาไว้ในกล่องอยู่ว่ามันจะได้เอาไปด้วย
อ่ะกินไปกินไป แซ่บหลายแซ่บหลาย กินน้อยๆเบาๆบ้างเผื่อแผ่ให้ลูกกินบ้างบุญเหลือเอ้ย
เขาเอาไปอีหลีเสือไม่มีอันเดียว มันได้แค่อันเดียวนี่แหละ
เขาไปไหนอ่ะ
ป้าดาเอาไปด้วย แกไม่เอาไปไว้ที่เดิมแกเลยลืมแกก็เลยเอาไปใส่ตะกร้าไปเลย
อืม
แต่ว่าเราลืม แล้วก็เอาไปเลย อันเดียวที่เอามา จะไปเกี่ยวบ่ไปเนาะเอาใส่กระตาเนี่ย
ไป
ไปคือบ้านเขามาห้อง มาแถวนี้แหละ เขาไปดูอะไรนะเขาไปดูอะไรหมอลำบอกหรือว่าอะไร
เออ ไปดูไอ้รำที่คำชะโนด
ลำเขาลำแก้บนบอก
ใช่
คนเขาไปดูหมอลำ แต่เราไม่เป็นไรที่ไม่ค่อยไป
โอ้ยุงนะเนี่ย
เออยุงในตอนแรงยุงเยอะ
เพิ่งจะ5 โมงกว่ายุงมาแล้ว
แต่แล้วก็เข้าเกี่ยวหมดแล้วก็มันก็ไม่ยอมมาเลย ป้าดาบอกเขาเกี่ยวเอาหญ้าคาเพราะมันเลย ป้าดาบอกว่าหญ้าคามันยิ่งชอบว่าสั่นเกี่ยว
ตื้อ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 
นางรำ นางรำบ้านอะไรนะเสือนางรำที่มันสวยสวย
ฮะ
นางรำที่เขาแต่งมาเมื่อวาน
ที่ไหน
ที่บ้านสารศรีนะ ที่เขามาช่วยรำอ่ะนะ
บ้าน โนนไทย ที่เขาแต่งตัวเหมือนกันหมดอะ
ใช่
ทั้งทรงผมทั้งรองเท้าทั้ง
เขาจะเหมือนกันหมดเลย
ใบ เข็มกลัด มี วัวสองตัวเนี่ยสวนยางเขาไม่มีหญ้าเลยเนาะ แทบจะไม่มีโอกาสได้แจ้งเกิด
เพราะว่าเราเกี่ยวทุกวัน
เรามาจัดการซะเรียบ
เราก็ไม่มีหญ้าเลย
ตรงนี้เขาไม่ได้ฉีดยานะ FC เขารู้ว่าพวกเรามาจัดการให้เขาอยู่แล้วนะเขาไม่จำเป็นต้องฉีดให้เปลืองตังค์
เขาเอาไว้ให้ งัวเหลือบุญรอดกิน
เปลืองเวลานะฮะ
เขาก็บอก ให้มาเกี่ยวเอาเลย
เขาก็อนุญาตให้เรามาเกี่ยวได้เลย
ย่าบอกว่าเกี่ยวได้เลยเกี่ยวเลยเด้อ เขาก็มีน้ำใจเอาไว้ให้เราเกี่ยว เขาก็ไม่ฉีดยาเขาก็ไม่ฉีดยา
เมื่อกี้เราเทไปแล้วหนึ่งเข่งนะฮะอันนี้ก็ไว้ตอน นะเผื่อค่ำๆดึกๆอีกเข่งหนึ่งนะฮะ ซอยนู้นไงย่านะ ซอยนู้นกลับไปคืน
ซอยไหนซอย
นี่แหละนี่ซอยถัดไปนะวนกลับไปคืนนะ
ตัวนี้ มอง
นั่นแหละปะ
เราย่าว่านะ เดี๋ยวนี้เราเกี่ยวแล้ว
โหถ้างั้นหน้านี้เขาก็ กรีดยาอะไรกรีดอะไรนะกรีดยางอะไรเยอะใช่ไหมเนี่ย
ได้เยอะเพราะว่ามันฝนไม่ตก
เพราะมันไม่มีฝน
มันไม่มีฝน
อืม
หมอกก็ลงเขาก็ได้เยอะแล้ว
อืม
เร่งเอาตอนนี้เลย
โอกาสว่างั้น หมดหน้าฝนโอกาสก็จะเยอะกว่า มันมีแต่หญ้าอ่อนทั้งนั้นเลยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ มันงอกใหม่พอดี
ใช่
จากที่มันเจอฝนมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว
แล้วก็มันออกมาพอดีเลย
อ๋อ งามๆทั้งนั้นเลย
หญ้าอ่อนมาก
แล้วเราก็เกี่ยวด้วยจังหวะผ่านไฟบนกลับมาใหม่พอดีโอ้งามมีแต่อ่อนๆสวยๆ มันคงกินไปปลื้มไป แต่เคียวเรามีอันเดียว อ๋อตรงนี้ยิ่งงามย่าเนี่ย โอ้ดูคุณผู้ชม นี่ ช่วยชมคลิปนี้ให้อย่างน้อยคนละ8 นาทีนะ <laughs> ขอยาวๆขอนานๆเลยเด้อคุณผู้ชมเด้อ8 นาทีเด้อไม่ได้ขอ ถึง10นะ อันนี้เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ไหม
หญ้าคอมมิวนิสต์ หญ้าคอมมิวนิสต์ แต่มันแตกยอดใหม่มันงาม
มันก็ขยันแตกยอดดีเนาะ
หญ้าคอมมิวนิสต์แบบที่สวยที่สุด
มันจะขึ้นไวมันก็มีประโยชน์สำหรับคนเลี้ยงวัว
เหมื อนต้นไม้ปออันนี้แหละปอเทียงนั่นแหละ มันไม่ต้องการปุ๋ยมาก มันยังไม่หญ้าโรซี่หญ้า
แต่รูซี่ไม่โตสักที
รูซี่ ไม่โตสักที
เอาใจยากเหลือเกินรูซี่นะ
อ่ะไปแล้วสดเข่งแล้ว
พอแล้ววะ
ไปแล้ว
เต็มเข่งแล้ว
เต็มเข่งแล้วค่ำแล้วเดี๋ยวเขามาแล้วเขาไม่เจอเรา
โอ้ป้าน่าจะใกล้กลับมาแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ มาย่าถือเสือ
ป้าคุณผู้ชม
ไปเสือแบก เสือหาม ให้ย่าถือให้ไหม
ถือยาไปเลยเหรอ
ถือยาไปเลย
โอเคยาก็ยาไปเลยถ้าอย่างนั้น
มา บาย เสือแบกเลย
เคียวเราอยู่ไหน
นี่ได้มือย่านี่แหละ
อยู่ในมืออ่ะ โอ้แสงกำลังมาสวยเลยนะ
ว่าเขาเพื่อนๆมา
อันนี้เราจะแยกให้บุญเหลือไอ้บุญรอดก่อนไหมเนี่ย
เอาไปเลยเทให้เลย
ดูดิมันยืน ฮะ
เทให้เลย
มันยืนดูแม่มันกินน่ะมันไม่กล้าแย่งแม่มันน่ะ
มันไม่พอมันไม่พอนี่หรอก ไปก็เทให้มันเลยให้มันกินเลย
บุญรอดมาแล้ว
เพราะว่าแม่มันไม่ให้เข้าไปกินด้วย
บุญรอดเอ้ยมาแล้วมาแล้วมีส่วนตัวแล้ว จะเอจะเอ อันนี้ของลูกนะไม่ใช่ของตัวเองนะบุญรอดนะเอบุญเหลือเด้อไหนมาแย่งลูกกินอีกอ้าวมานี่มานี่ อู้อ้าวนี่ทางนี้ เองเนี่ยโอ้ย เอา มาทางนี้เนี่ย พอหรือยังคุณพงสุดาคลิปนี้นะ
พอแล้ว
เดินไปไหนนะ
หาฟืนมาดังไฟให้งัว
หาฟืนมาดังไฟ
หาไฟเลยดังไฟให้งัวอีก
ให้ยาเสร็จก็ดังไฟต่ออีกเอา ดูสภาพของย่ารูซี่สิ โอ้ย
เอาจะยาก ดูสิ
ปอเทืองเขาแทบจะออกดอกอยู่แล้ว
แมลงอันนี้มันจะเยอะตอนเย็นนะ
ดูดิมันมาแย่งลูกกินหญ้าดูดิมันทำตัว
โอ้มันทำไมมันเป็นแบบนี้นะ
ลูกก็ถอย
ทั้งที่ตัวเองก็มีเนาะ
ลูกก็ถอยให้เนาะ
บุญเหลือทำไมทำแบบนี้ ไม่สงสารลูกเลยเหรอ นี่ตัวเองก็มีนี่ เอากิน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  โอ้ ไปมันก็ไม่นะ
หืม
ไปแล้ว เขามาแล้ว
นะ
เขาป้ามาหอดแล้ว
ตะกร้าอะไร
เขาป้าเขาจะมาแล้ว
อ๋อ
เราก็ลงไปแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ